บ้านป้าเอ๊ะ
อ๋อ
มีมันมีลำโพงมีของเล่น
และอะไรอีก
มีมีตามีมันมีเบส
อืม
มีสติกเกอร์ด้วย
อ๋อ นี่บ้านบ้านแล้วมีใครมั่ง มีมอเตอร์ไซค์ป่ะ
มีสิ
มีใครอยู่มั่ง
มีลุงพง พี่กวางป้าเอฟ
อ๋อ โห เนี่ยเหรองานศิลปะไทล่า
ปากกาลุงบิ๊กด้วย
อ๋อ อยู่กันคนละบ้านไม่ใช่เหรอ
ไม่อยู่
อ้าว แล้วนี่บ้านใคร หนูวาดบ้านใคร
บ้านป้าเอฟ
อ๋อ มีสนามหญ้าด้วย
อือหือ
โอ้โห ไม่เห็นมีมอเตอร์ไซค์ขึ้นเลยล่ะ
ไม่เห็นดอกไม้ด้วย
อ้าว แล้วมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปไหนแล้วมอเตอร์ไซค์ขึ้นลุงพงษ์อะ
นี่รถ
อ๋อ อันนี้เสื้อใครซื้อให้เนี่ย
แองกี้เบิร์ด
ใครซื้อให้
ลุงพง
โอ้โห ลุงพงษ์ซื้อ Angry Bird ให้
ซื้อสิ
แล้วหนูชอบไหมล่ะ
ชอบสิ
โอ้โห ชอบอะไร
ชอบแองกี้เบิร์ด
โอ้โห อันนี้มันเสื้อผู้ชายไม่ใช่เหรอ มัน boy อะ
ไม่ใช่
อ่ะ แล้วมันเสื้ออะไรอะ
เสื้อเกิน
อ๋อ เสื้อเกิน
อือหือ
เสื้อเกิน ไม่ใช่เสื้อขาด
อือหือ
อือหือ อือหือ โห ดูรูป Angry Bird เนี่ย แล้วหนูวาดรูปอะไรเนี่ย วาดรูปอะไร
อืมลูกบ้าน
บ้านใคร
บ้านป้าแอด
โอ้โห ป้าแอ๊ดมีบ้านสีแบบนี้เนี่ย
อืม
สีอะไร บ้านป้าแอ๊ดสีอะไร
อืม ป้าแอดสีส้ม
เออ บ้านป้าแอ๊ดสีส้มเหรอ จำผิดเปล่า
พี่จะสี
อ้าว
มันสีชมพู
อ้าว ป้าแอ๊ดมีบ้านสีชมพูด้วย
อือหือ
เออ อ่ะยิ้มหวานๆกันเลย อือหือ พอแล้ว พอแล้ว พอ